ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวหมู่บ้านพัดสอนสาม ที่รักเคารพนะครับ ตอนนี้รถประชาสัมพันธ์นะครับผู้สมัครสจจังหวัดปทุมธานีนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีนะครับก็มาขอคะแนนเสียงขอความรักความเมตตาจากพี่น้อง นะฮะขอคะแนนเสียงจากพี่น้องก็ช่วยกันนะครับวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้ที่จะถึงนะฮะเข้าคูหาเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกทีมงานลุงชาญใจดีนะครับเบอร์หนึ่งนะครับรักกันเหมือนเดิมไม่มีผิดหวังเราทำงานรับใช้พี่น้องกันมาโดยตลอดอยู่กันทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์น้ำท่วมสถานการณ์โควิดเราก็ดูแลรับใช้สวัสดีนะครับสวัสดีจ้ารักกันเหมือนเดิมนะครับไม่มีผิดหวังนะครับรักกันเหมือนเดิมจ้าทีมงานลุงชาญนะครับทีมงานลุงชาญใจดีจ้า เบอร์หนึ่งนะครับรักกันเหมือนเดิมจ้า จ้าขอบพระคุณมากเลยครับเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกไม่มีผิดหวังนะฮะขอบคุณมากครับคุณแม่จ๋าขอบคุณครับอย่าลืมนะครับร้านค้าสวัสดีจ้าพี่สาวคนสวยอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเข้าคูหาอย่าลืม ไปเลือกเบอร์หนึ่งนะเป็นสจจังหวัดปทุมธานีทีมงานลุงชาญใจดีนะครับพร้อมกับท่านนายกชาญพวงเพชรนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์หนึ่งด้วยเช่นกัน นะครับเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญสวัสดีครับสวัสดีจ้า ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังทุกๆกำลังใจรักกันเหมือนเดิมนะครับรักกันเหมือนเดิมเลือกคนทำงานรักกันเหมือนเดิมทีมงานลุงชาญใจดีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับพี่น้องชาวพัดสอนสามที่รักทุกท่านนะครับที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ รถโฆษณา นะครับวันนี้ก็เดินทางมาขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องด้วยความเคารพรักสวัสดีจ้าคุณแม่จ๋าสวัสดีครับ รักกันเหมือนเดิมนะครับไม่มีผิดหวังจ้าทีมงานลุงชาญเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งทีมงานลุงชาญ นะครับลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกวันนี้เดินทางมาขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านพัดสอนสาม นะครับ ก็อย่าลืมนะไปช่วยกันเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญ นะครับทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกเบอร์หนึ่งรักกันเหมือนเดิมไม่มีผิดหวัง นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ทีมงานลุงชาญเบอร์หนึ่งตี๋เมืองเอกไม่มีผิดหวังจ้านะฮะไม่มีผิดหวังนะครับทีมงานลุงชาญวันนี้กับผมนพนันท์เจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกก็อยู่บนรถประชาสัมพันธ์ตรงนี้ประชาสัมพันธ์ นะฮะบอกกับพี่น้องของคะแนนเสียงจากพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่มีผิดหวังทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกเบอร์หนึ่ง นะครับฝากกับพ่อแม่พี่น้องด้วยรักกันเหมือนเดิมนะครับเราจะดูแลกัน เราจะ อยู่ นะครับรับใช้พี่น้องไปพร้อมๆกัน นะครับก็ฝากกับพี่น้องด้วยนะฮะเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญใจดีตี๋เมืองเอกขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้สวัสดี